สวัสดีครับ เจอกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันศุกร์นะครับ เลือกฟุตบอลลีกาสองเยอรมันนะครับ มาฝากแฟนกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นเกมระหว่างไฮเดนไฮม์เจอกับเวเฮนนะครับ ไฮเดนไฮม์อยู่อันดับสี่ของตารางนะครับ เกมนัดที่แล้วนะครับ พวกเขาออกไปแพ้โบคุ้มขาดลอยเลยนะครับ วันนั้นแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ในขณะที่เวเฮนเองนั้นฟอร์มดีนะครับ เกมนัดที่แล้วพวกเขาพลิกล็อกเปิดบ้านเฉือนสุดกาดไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ทว่ายังอยู่อันดับ สิบหก ของตารางนะครับ ยังต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีโซนอันตรายอยู่นะครับ วันนี้เวเฮนมาเยือนด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างพร้อมนะครับ เรทคู่นี้เปิดมาครึ่งลูกบวกน้ำถือว่าวัดใจพอสมควรนะครับ ไปดูสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับ ปรากฏว่าค่อนข้างสูสีกันไม่น้อยนะครับ เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดนะครับ ปรากฏว่าไฮเดนไฮม์นั้นชนะแค่เกมเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นเสมอหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ เกมครึ่งแรกของฤดูกาลที่เจอกันนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นเวเฮนเปิดบ้านนะครับ เสมอกับไฮเดนไฮม์ไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ดูจากสถิติต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับไฮเดนไฮม์นะครับ วันนี้แม้ชื่อชั้นจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็ทีมคันได้เล่นในบ้านนะครับ แต่ดูจากฟอร์มโดยรวมต้องบอกว่า เวเฮนน่าจะบุกมาสู้ได้อย่างสนุกนะครับ กับเรทที่เปิดมาครึ่งลูกบวกน้ำส่วนรองเวเฮนดีกว่าครับ ช่วงนี้ทีมเยือนมีลุ้นที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้สำเร็จนะครับ ดังนั้นวันนี้รองเวเฮนไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอผมนายตาใต้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ